กูยังไม่มีเงินเก็บเลยนะ
มึงไม่อยากจบเหรอ่ะ
กูอยากจะจบแต่กูไม่มีเงินเก็บเลย
ทำไมทำงานรปภไม่ใช่เหรอ
เออ
งานประจำอันตอนนี้กูไลฟ์ TikTok อยู่นะ
เดือนที่แล้ว
อ่า
กูกะว่า มันเหลือประมาณ ไอ้5,000
5,000
เงินน่ะมันเหลือ5,000
อืม
หัก โอนไปให้พ่อโอนไปให้แม่
อ่า ค่าใช้จ่าย
กูก็เหลือประมาณ 3,000กินไปกินมา กูจะไม่เหลือเลยเหรอเดือนหนึ่ง กูพยายามคิดอยู่
แล้วที่ อุตส่าห์สัญญาว่าเดี๋ยวมกราจะโอนให้ ยิง ad
กูกะว่าจะสะสมบ้า ให้ถึงหมื่นเร็วๆ คนสุดท้ายมัน ไอ้นี่กู เริ่มซื้อหม้อข้าวหม้ออะไรเก็บไว้เลย
เออ
ประหยัดค่าใช้จ่ายไง
แล้วเมื่อไหร่จะจบอ่ะจะจบง่ายไหม
จะจบง่ายไหมกูอยากให้มันจบไปเนี่ย แต่ทำไงได้ เงินรอพอก็
เออ
มันเศษเงินเขาอะ
เออเขาเศษเงินก็ดีเขาเป็นลูกจ้างเหรอ มึงบอกวัน500ไม่ใช่เหรอ มันเหลือน้อยยังอ่ะ
500ในค่าที่พักกูอีก เดี๋ยวกูลองดูคิดดูว่าเดือนนี้กูจะเหลือเท่าไหร่ กูควงสารพัดควงเลย
ไอ้นัท กูก็ขอจากมัน6,000มันจะขึ้นไปแล้วตกลงจะได้ไปอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย
แล้วแต่มึงจะขึ้นมาก็วันไหนแค่นั้นแหละ
บางทีตอนแรก
กูว่าจะ
กูคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติมึง มีเงิน10,000แล้วกูเอาใจนัดอีก6,000เป็น16,000เอ้ยน่าจะพอว่ะ16,000ยิงแอดน่าจะจบอ่ะกูคิดงี้ตอนแรก
ถ้ากูเอาเงินหมื่น เก็บปั๊บ
อืม
ถ้ามันไม่จบอ่ะ
จบ เชื่อกูจบแน่นอน
สมมติว่า เงินละลาย เพราะ
นี่เดี๋ยว
เพจหลายเพจ เพจปลอมเยอะ กูไปดูมีแต่เพจปลอมเพจ
มึงเดี๋ยว
โอ้
ฟังก่อน ตกลงมึงเข้าใจระบบจริงไหมเนี่ย
กูเข้าใจกูเข้าใจ
แล้วระบบที่กูยิง ad ยิงแบบไหนอ่ะ
กูก็เข้าใจตรงนั้นแต่ก็คือว่า มันมี
มึงเดี๋ยว
คนอ่ะ ไป แบบ
กูเข้าใจว่า
ปลอม
เพจปลอมอ่ะมันเยอะ แต่วิธีการทำการตลาดของเราอ่ะมันไม่เหมือนกับไอ้พวกเพจควยๆนั้นมันทำไอ้พวกเพจนั้นมันไอ้พวกไอ้เพจนั้นมันเป็นเพจ มิจฉาชีพ แต่ของเรายิง ad อ่ะมึงเข้าใจไหมเรายิง
เออ
ad วิดีโอ เราเริ่มต้นเนี่ยเราต้องสร้างเพจตัวเองก่อน เพจ กูทำระบบขึ้นมาให้สร้างเพจอย่างน้อย10 วัน เพื่ออัปเดตข้อมูลต่างๆในเพจให้มันดูน่าเชื่อถือ เวลาเรายิง ad อ่ะยิง ad เราจะมีการยิงซ้ำถูกปะ ยิงซ้ำวิดีโอเนี่ยคือเน้นเริ่มต้นเนี่ยเน้นไปที่การให้ความรู้ก่อน
อืม
วิดีโอ
อืม
ยิงซ้ำวนๆเพื่ออะไรยิงซ้ำวนเพื่อให้เขารู้จักเรา ให้เขารู้ว่าเนี่ยเรามาจากบริษัทลบลิสนะมีหลักฐานชัดเจน เข้าใจปะ
อืม
ในวิดีโอจะบอกด้วยว่า มาจากบริษัทไอ้บริษัท Droprich เนี่ย ต้องเป็นแบบนี้นะดาวน์โหลดแอปอย่างนี้ถ้าเป็นแบบอื่นไม่ใช่เรา และวิดีโอที่กูทำน่ะ มันเป็นวิดีโอ เรียกว่า คือตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ แนะนำการสร้างตั้งแต่ระบบ Ownyourlifebyisra มึงได้เข้าไปอัปเดตในเพจกูบ้างไหมเนี่ย เพจ Droprich อ่ะ
กูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
<laughs> นั่นแหละ เวลายิง ad อ่ะคือ เราจะทำงานกับคนจริงจังเท่านั้นไง คนที่เขาเห็นน่ะ
อืม
เวลาคนเขาเห็นน่ะ เริ่มต้นอ่ะวิดีโอ2วิดีโอแรกมันไม่ทำหรอก เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีการยิงซ้ำหาคนเก่าๆ
อืม
เพื่อมันรู้จักเราก่อน เริ่มต้นให้มันรู้จักเราแล้วก็ค่อยอัดไอ้พวกรายได้ให้มันเห็นว่ามันได้จริง มันถึงจะเกิดความสนใจ อย่างเช่นตอนแรกวิดีโอที่กูแรกวิดีโอแรกคือวิดีโอแนะนำการนำเสนอ45วินาที นี่เป็นวิดีโอตัวที่1ที่กูจะยิง พอวิดีโอตัวที่2จะพูดถึงรายได้แบบ2แบบคือ active income กับ passive income วิดีโอตัวที่3คำถาม เปิดใจการทำธุรกิจ และพอเริ่มเข้าสู่วิดีโอตัวที่4เนี่ยจะเริ่มเข้าเรื่องบริษัท ว่าเราทำบริษัท Droprich
เมื่อหนึ่งนี่มึงยิงแอดกี่วัน
เกือบเดือนแล้วมั้ง เพราะว่า กู จะ ฮะ
มึงเฉลี่ยไปวันละเท่าไหร่
ก็300ไง
300ต่อวัน30กูขออีกเดือนหนึ่งได้ไหม กูอยากจะเก็บเงินว่า กูพยายามติด ตัวเองไม่ให้กินฟุ่มเฟือยแต่ กูใช้ไปวันละ200-300นะต่อวันอ่ะ
กูอยากจะเข้าไปออฟฟิศด้วยว่ะ
นี่ออฟฟิศกูเองกูก็อยากเข้าไปอยู่เนี่ย
อืม ตอนนี้กูไลฟ์
นี่กี่โลเนี่ย
ตอนนี้กูไลฟ์ TikTok อยู่นะตอนนี้
30 โลเนี่ย
มึงรู้ได้ไง30 โล
กู search ดูแล้ว
จริงเหรอ ไม่เข้าไปดูอ่ะ
30 โลเนี่ย
เออเข้าไปดูดิ
กูว่าจะเข้าไปอยู่เนี่ย
<laughs>
ไปถ่ายรูปกับบอสกุมภาเนี่ย
เย้
แต่กูไม่มีเสื้อใหม่ๆเข้าใจไหม
อืม
กูมีแต่เสื้อเก่าๆ
อืมมึงน่าจะได้ทำงานใน มึงน่าจะได้เป็นรปภทำงานแถวแถวใกล้ๆออฟฟิศเนาะ จะได้ง่ายนะ
กูก็ไม่ไกลนะ นี่ กูว่า ตอนนี้กูเข้ามาทำ เดือนกว่าๆแล้วจะเข้า2 เดือนแล้ว
อืม
เดือนนี้กูจะได้รับเต็มๆเดือนที่แล้วกูครึ่งๆกลางๆอยู่มันได้ประมาณ 7,000 กว่าบาท กูดูดิบริษัทนี้เหมือนเงินกู้อ่ะ
ทำไม
เหมือนมันฟอกเงินอ่ะ เออเงินฉุกเฉิน แม่งมันหัก ดอกเบี้ยพนักงานอีกว่ะ
เหรอหักดอกเบี้ยด้วย
ฮะ
หักดอกเบี้ยด้วยเหรอ
เออ ดอก คนไงพันละร้อยอ่ะ
บ้าอะไรวะ
เออนี่กูรวบรวมหลักฐานอยู่กูว่าจะไป ฟ้อง ไอ้นั้นเลย กรมแรง แถมวันนักขัตฤกษ์ก็ไม่มีนะ
คือไม่มีสองแรง
มีแค่ วันที่5กับวันที่31วันนี้ เดือนนี้นะสองแรง
นักขัตฤกษ์เหรอ
เออ วันหยุดชดเชยก็ไม่มี
ทำงานประจำเนอะทำไงได้
เพราะคุยกับน้องๆแล้วว่า พี่ ผมเก็บหลักฐานไว้อยู่เนี่ยเดี๋ยว พวกเราจะไปกรมแรงงานกันนะ เพราะพี่ก็มีหลักที่เป็น จิตอาสาด้านนี้อยู่แล้ว ร้องทุกข์ร้องเรียนอยู่แล้ว พี่สามารถ ไปได้ คนอื่นเขาเคารพเราอยู่แล้ว เราสามารถตรวจสอบได้ขอตรวจสอบ บริษัทนี้ทันทีเลย ฟอกเงินชัดๆกูวัดเหมือนเอเย่น
มันไม่ work ก็หาบริษัทใหม่ไป
นั่นแหละกูว่ามองดูอยู่แต่กูจะ พูดง่ายๆ กูจะลาออกสักพักหนึ่งแล้วทีนี้กูก็ไปทำงาน
คือถ้าเงิน
เพราะ ลาออกผิดกฎก็ไม่ได้นะไม่ได้เงินเดือนเลยนะ
คือ
ลาออกผิดกฎคือ ไม่ได้เงินเดือนสักบาทเดียว
เงินเบิดเอ้ยเงินเบิกเนี่ยคือต้องโดนคิดดอกเบี้ยด้วย
ใช่
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะบริษัทที่อะไรวะ
มึงไลฟ์สดมึงกูพูดแบบนี้คนอื่นเขาจะโจมตีไหมบริษัทกูจะพูดชื่อบริษัทเลย
พูดมาดิ
เอาไหม
อ่ะช่วยพูดมา